ทุกคนวันนี้มาผิดดิว ดิวงานวันวันนี้แต่ว่าเป็นเวลาบ่ายโมงนะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินตอนเที่ยงละนะ เดี๋ยวมีร้านแนะนำร้านน้องที่รู้จักที่ ใกล้ๆห้วยเสนงเดี๋ยวไปอุดหนุนนะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นู่น ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านน้องนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าอยู่ที่ไหน ไปกันนะ เดี๋ยวจะแวะไปซ่อมเครื่องแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยไปกินข้าวกันโอเค อ่ะ เรายังไม่ไปกินข้าวนะเราจะมาซ่อมก่อนก็คือจะมาใส่สามทาง อ่าเอาน้ำมันทิ้งมาจากคาบูนู่นนะไหลลงมาตรงนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะเดี๋ยวก็เสร็จโอเคครับ ใส่จะยากหน่อย โอ้โห จะเบี่ยงมา โอเคได้ประมาณนี้แหละ เพราะมันเป็นท่อไหลทิ้ง นี่เห็นปะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต่อเข้ากับคาบู เดี๋ยวเราจะวัดเข้ามาที่ ที่คาบูเนาะ วัดสายมาที่คาบูเราก็จะใช้คีมตัดในการตัด มันจะเป็น คือมันจะมี น้ำมันที่ที่เออเข้ามานะ เนี่ยเนี่ยท่อนี้ ท่อเล็กตรงนี้นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ขนาดของ สายแล้วนะ เราก็จะเสียบ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ ต่อเข้าไป ตรงนี้ ไป ซ่อมพารามอเตอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันร้านน้องสาว ศรีสวัสดิ์แสนเมือง หรือบ่าวสกราวนั่นเองไปไปกัน เอ๊ บ้านบ่าวเสาเกาเนี่ย เดี๋ยวร้านก็อยู่ข้างใน เดี๋ยวดู เราเข้าไปจอดข้างในเลย โอ้โห มา มาตามแชทเลยนะเนี่ย ลงไป ลงไปเลยครับ อืม <laughs> ถึงร้านแล้วนะครับ นี่มีลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าเขาขายอะไรนะครับ ขายไอศครีมไหม <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยว มีมีข้าวตามสั่งไหม อ่ะสั่งหน่อยครับ
เอาหมูทอดกระเทียมครับ
อืมหมูทอดกระเทียมสองสองมีคะน้าหมูกรอบไหม ไม่มี เอาหมูทอดกระเทียมสองเลย โอเค
มาครับ
อ่า นะ มาอุดหนุนได้ครับ ตรงนี้นะครับ มาตาม โซเชียลมีเดียเลยนะครับ Facebook มาเปิดร้านแล้วจ้า เราก็เลยมาอุดหนุนเขาหน่อย อ่าโอเคครับ ไป เลือกโต๊ะเลยครับ ที่ครัวท้ายซอยนะครับ ร้านน้องของบ่าวซอกาวนะครับ เนี่ยตรงนี้ วันนี้มากินข้าวเที่ยงนะครับ ก่อนที่จะไป ดีลงานตอนบ่ายต่อ โอเค อืมขายเฉพาะตะหลิว มีหนึ่งสองซ้ำด้วยโอ้ ของพ่อมาแล้ว <laughs> อ่ะของนิกกี้มา โอเค ไป เราชิมให้ดูสักคำหนึ่งก่อนนะมา นี่นี่นี่ อืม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  ใส่ด้วยฟังเพลงไปด้วย